สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชีววิทยา ชีวะไม่ได้ยากอย่างที่คิดกับครูหมิวหมิวนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อ การหายใจระดับเซลล์ในสภาวะที่มีออกซิเจนไม่เพียงพอค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
การหายใจระดับเซลล์ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน หรือมีออกซิเจนไม่เพียงพอ เซลล์จะไม่สามารถย่อยสลายโมเลกุลอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานมากๆ เหมือนกับการหายใจโดยใช้ออกซิเจนได้ แต่เซลล์ก็ยังคงมีความต้องการใช้พลังงานอยู่ ดังนั้นเซลล์จึงเกิดกระบวนการหายใจโดยไม่ใช้ออกซิเจนขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนการหายใจในสภาวะที่มีออกซิเจนเพียงพอกันก่อนนะคะเด็กๆ ในกรณีการย่อยสลายน้ำตาลกลูโคสก็จะเกิดทั้งหมด สี่ ขั้นตอนตามลำดับคือ หนึ่ง ไกลโคลิซิส สอง การสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ เอ สาม วัฏจักรเครบ และ สี่ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะก็คือไกลโคลิซิสก็จะเกิดขึ้นที่บริเวณไซโทพลาซึม ซึ่งในขั้นนี้นะคะก็จะมีการสลายโมเลกุลน้ำตาลกลูโคสให้ได้เป็นสารที่มีคาร์บอน สาม อะตอม นั่นก็คือกรดไพรูวิกค่ะ โดยจะได้กรดไพรูวิกออกมา สอง โมเลกุล นอกจากนั้นก็จะได้ เอ ที พี สุทธิ สอง โมเลกุล และ เอ็น เอ ดี เอช อีก สอง โมเลกุลค่ะ โดย เอ็น เอ ดี เอช ที่เกิดขึ้นในขั้นตอนของไกลโคลิซิสนะคะ ก็จะส่งอิเล็กตรอนไปยังไมโทคอนเดรีย เพื่อให้เกิดกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน และได้ เอ ที พี กลับคืนมาค่ะ โดยกระบวนการนี้นะคะจะมีออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย แต่เอ๊ะปัญหาก็คือถ้าไม่มีออกซิเจน กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนก็จะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะคะทำให้ เอ็น เอ ดี เอช ที่สร้างขึ้นในไกลโคลิซิสไม่สามารถนำไปใช้งานได้ และเมื่อ เอ็น เอ ดี เอช จำนวนมาก เอ็น เอ ดี บวกก็จะลดลงและเกิดการขาดแคลน แล้วก็ส่งผลทำให้ไกลโคลิซิสไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าในกระบวนการไกลโคลิซิสนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ เอ็น เอ ดี บวก เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของกระบวนการนั่นเองค่ะ และนักเรียนคิดว่าเซลล์จะทำยังไงดีล่ะคะ ในเมื่อออกซิเจนก็ไม่มี เอ็น เอ ดี บวกก็มีไม่พอ เพื่อแก้ปัญหานี้นะคะ เซลล์ก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยน เอ็น เอ ดี เอช ซึ่งมีจำนวนมากให้กลับมาเป็น เอ็น เอ ดี บวก ซึ่งกระบวนการนี้เราจะเรียกว่ากระบวนการหมักหรือ fermentation นั่นเองค่ะ โดยกระบวนการหมักนะคะ ในที่นี้คุณครูก็จะขออธิบาย สอง แบบ นั่นก็คือ หนึ่ง กระบวนการหมักกรดแลคติก และ สอง กระบวนการหมักแอลกอฮอล์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่กระบวนการหมักกรดแลคติกกันก่อนนะคะ ในสภาวะที่เซลล์ขาดออกซิเจน หรือได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอนั้น การสลายกลูโคสในเซลล์กล้ามเนื้อก็จะไม่สมบูรณ์ โดยจะเกิดเพียงแค่กระบวนการไกลโคลิซิสเท่านั้น ไม่เข้าสู่วัฏจักรเครบและกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนค่ะ ดังนั้นหลังจากกระบวนการไกลโคลิซิสกรดไพรูวิกก็จะถูกเปลี่ยนให้ไปเป็นกรดแลคติก โดยมีการใช้ เอ็น เอ ดี เอช ให้กลายไปเป็น เอ็น เอ ดี บวก เพื่อให้มีปริมาณ เอ็น เอ ดี บวกเพียงพอต่อการนำไปใช้ในกระบวนการไกลโคลิซิสต่อไปค่ะ ในร่างกายของมนุษย์นะคะ ก็จะพบมากในขณะที่ร่างกายต้องการ เอ ที พี เป็นจำนวนมากๆ ในระยะเวลาอันสั้น เช่น ในเซลล์กล้ามเนื้อในขณะที่มีการออกกำลังกายหนักๆ แล้วร่างกายไม่สามารถลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อได้อย่างเพียงพอ ก็จะเกิดกระบวนการหมักกรดแลคติกเกิดขึ้น เพื่อให้เซลล์สามารถมี เอ ที พี นำไปใช้ได้ โดยกระบวนการหมักกรดแลคติกนะคะ จะเกิดขึ้นหลังจากกระบวนการไกลโคลิซิสซึ่งกระบวนการนี้จะมีการเปลี่ยนกรดไพรูวิกที่ได้ไปเป็นกรดแลคติก และในการใช้อิเล็กตรอนจาก เอ็น เอ ดี เอช ทำให้ได้ เอ็น เอ ดี บวกออกมา กลับไปใช้ในขั้นตอนของไกลโคลิซิสต่อไป เพื่อที่จะสร้าง เอ ที พี กลับคืนสู่เซลล์ค่ะ แต่ถ้าหากมีการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อมากๆนะคะ ก็จะส่งผลทำให้กล้ามเนื้อเกิดความเมื่อยล้า และไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งในบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดตะคริวได้ค่ะนอกจากนี้นะคะ กระบวนการหมักยังเกิดขึ้นในแบคทีเรียบางชนิด ซึ่งคนเราก็นำประโยชน์จากกระบวนการนี้มาผลิตเป็นอาหาร อย่างเช่น นมเปรี้ยว โยเกิร์ต เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ ผักและผลไม้ดองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระบวนการหมักแอลกอฮอล์ ซึ่งกระบวนการนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นหลังจากขั้นตอนของไกลโคลิซิส โดยเซลล์ยีสต์ในสภาพที่ไม่มีออกซิเจน จะทำการสลายกลูโคสเป็นกรดไพรูวิก เช่นเดียวกับเซลล์กล้ามเนื้อจากนั้นจะมีการเปลี่ยนไพรูวิกให้เป็นสารที่มีคาร์บอนสองอะตอม นั่นก็คือแอซิตอลดีไฮด์ ทางนี้ก็จะมีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป หลังจากนั้นนะคะ เอ็น เอ ดี เอช ก็จะมาให้อิเล็กตรอนกับแอซิตอลดีไฮด์แล้วก็จะได้เป็น เอ็น เอ ดี บวกกลับคืนไปใช้งานค่ะแอซิตอลดีไฮด์นะคะ เมื่อได้รับอิเล็กตรอนจาก เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเอทานอลหรือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะซึ่งในการหมักแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เช่น เบียร์ สุรา ไวน์ต่างๆ และโมเลกุลของแอลกอฮอล์ยังมีพลังงานแฝงอยู่มาก จึงสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปตะลุยโจทย์กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ เมื่อน้ำท่วมโคนต้นข้าวโพดทำให้รากได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ เซลล์รากจะมีกลไกในการสลายกลูโคสอย่างไรกอไก่ มีการสลายกลูโคสผ่านกระบวนการหมักกรดแลคติก ข้อความนี้ผิดนะคะ เนื่องจากว่ากรดแลคติกเนี่ยจะเกิดขึ้นในเซลล์กล้ามเนื้อและแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น ขอไข่ มีการสลายกลูโคสผ่านกระบวนการหมักแอลกอฮอล์อย่างเดียว ข้อความนี้ถูกต้องแล้วนะคะ แต่เอ๊ะ เรามาดูข้อคอควายกันก่อนนะคะ คอควาย มีการสลายกลูโคสผ่านทั้งกระบวนการหมักกรดแลคติก และกระบวนการหมักแอลกอฮอล์ ข้อนี้ก็ผิดนะคะ เนื่องจากว่าจะไม่ผ่านกระบวนการหมักกรดแลคติกนั่นเองค่ะ งองู มีการสลายกลูโคสผ่านไกลโคลิซิสและได้กรดไพรูวิก ซึ่งจะนำไปสลายต่อโดยวัฏจักรเครบข้อนี้ก็ผิดนะคะ เนื่องจากเกิดขึ้นแค่ในกระบวนการไกลโคลิซิสอย่างเดียว จะไม่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรเครบค่ะ จอจาน การสลายกลูโคสผ่านไกลโคลิซิสแอซิทิลโคเอนไซม์ เอ วัฏจักรเครบและกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน ข้อความนี้ผิดนะคะ เนื่องจากว่าจะผ่านแค่กระบวนการไกลโคลิซิสเท่านั้นค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ มีการสลายกลูโคสผ่านกระบวนการหมักแอลกอฮอล์อย่างเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย